เห็นแล้วแทบไม่เชื่อว่า vivo V70 ยังคงใช้ชิป Snapdragon เจ็ด Gen สี่ เหมือนกับรุ่นเก่าอย่าง V60 การเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจนี้เกิดขึ้น เมื่อมีการทดสอบ benchmark ของ Geekbench หก ที่เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับรุ่น V สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ของ vivo V เจ็ดสิบ ซึ่งมีคะแนน Single Core ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า และ Multi Core ที่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ แต้ม ซึ่งเป็นการยืนยันว่าชิปเซ็ตหลักที่ใช้คือ Snapdragon เจ็ด Gen สี่ ที่เป็นรุ่นเดียวกับ V หกสิบ ที่เคยมีการใช้งานมาแล้วรวมถึง RAM แปด จี บี ด้วย แต่ที่น่าสนใจอีกคือการเปลี่ยนแปลงในระบบปฏิบัติการ ซึ่ง vivo V เจ็ดสิบ จะรัน Android 16 ที่น่าจะมาพร้อมกับ OriginOS หก ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเก่า สำหรับการเปิดตัว vivo V เจ็ดสิบ คาดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก และอีกรุ่นที่น่าสนใจอีกรุ่นคือ เอ็กซ์ สามศูนย์ศูนย์ เอฟ ที่เป็นรุ่นรีแบรนด์มาจาก เอส ห้าสิบ Pro mini ซึ่งอาจจะตามมาในภายหลังด้วย แต่ที่น่าสงสัยคือทำไม vivo ต้องเลือกใช้ชิปเดิมอีกครั้ง มีประโยชน์อะไรหรือไม่ ความเป็นไปได้อีกทางหนึ่งคือจะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมในรุ่นใหม่นี้หรือไม่ ทำไมไม่เลือกใช้ชิปเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มีความสามารถมากขึ้น ทุกคำถามนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเฝ้าดูกันอย่างใกล้ชิด ในความเปลี่ยนแปลงของ vivo V เจ็ดสิบ และรุ่นใหม่ๆของแบรนด์นี้ในอนาคต